แล้วคนพวกนี้ก็จะเหมือนโรคจิต พอเห็นว่าเรามาจอดต่อก็ไม่ออก เก็บของเปิดแมปฟังเพลงแต่งหน้านุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเออ
ก็
เปิดกระจกแล้วโบกมือหน่อยนะไม่ไม่
เออยังไม่ออกครับรอเพื่อนอยู่
เออ
อ่ามันมีบางอารมณ์ก็เป็นอย่างนี้แหละแบบเอ้ยอยากได้กูดี
ครับ เออ ซึ่งแบบ
ที่คอนโด
อ่าเป็นไง
เหมือนจอดรถแบบไฟกระพริบอยู่ ผมนึกว่าเขารอเพื่อน ผมก็เข้าไปเลย เขาก็บีบแต่เลยเป็นเป็นเหมือนไม่พอใจ
เออ เราก็เลยถอยออก
ไม่ผมก็
ก็เลยจอด
จอด
คนอย่างมึงนี่เอง
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ 411 Talk ครั้งนี้มาเจอกันเป็นครั้งแรกครับกับพวกเรา
ครับ
411PLAY คุยกันหลาย ๆ เรื่องราวมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันหลาย
อืม
ๆ ครั้งที่เราอาจจะคุยกันเรื่องรถราว ซึ่งเรื่องรถเนี่ยไม่จบไม่สิ้น วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องปัญหาเวลาไปจอดรถตามห้างหรือว่าที่จอดรถสาธารณะ
อืม
สาธารณะ
อย่างเงี้ยเออมีใครเจอปัญหาแปลกๆเป็นไงเริ่มที่ผมก่อนแล้วกันคือล่าสุดก็จะบอกไปถ่ายงานในห้างเงี้ยเวลาไปที่จอดเต็มเราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อมีรถคันหนึ่งเหมือนจอดเปิดไฟหน้าไว้ มึงจะออกหรือมึงเพิ่งจอดกูก็เลยไปจอดต่อแล้วก็
อืม
แล้วคนพวกนี้ก็จะเหมือนโรคจิต พอเห็นว่าเรามาจอดต่อก็ไม่ออก เก็บของเปิดแมปฟังเพลงแต่งหน้านุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
ก็ กูทำทุกอย่างที่อยู่บนรถอ่ะ
ใช่ ใช่เลยใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ามองย้อนกลับไปตอนเราเป็นคนที่จะไปขับรถตอนจะออกบ้างแล้วมีรถมาต่อ
เฮ้ยกูรีบออกกูรีบออกกลัวเป็นคนรีบออกเลย
ใช่
กลัวเขาไอ้นี่
จริงใจเขา
คือคืออย่างน้อยก็ปิดไฟหน้า
เกรงใจ
โอเครถสมัยใหม่เข้าใจมีแบบไฟออโต้เปิดขึ้นมา
อ่า อ่าอ่า
ยังพอเข้าใจได้ แล้วพี่จะรีบสตาร์ททำไมวะ คือคนที่จะจอดก็ไม่รู้จะเอายังไงไงเออ
อ่า
เปิดกระจกแล้วโบกมือหน่อยนะไม่ไม่
เออยังไม่ออกครับรอเพื่อนอยู่ครับ
เออ
อ่า
อะไรเงี้ย นี่ก็แบบโทรศัพท์เมาหมด
มันมีมันมีบางอารมณ์ก็เป็นอย่างนี้แหละแบบเอ้ยอยากได้กูดี
เออ ซึ่งแบบอะไรอะทำไมอะคือสิ่งที่เจ็บใจที่สุดของคนที่ไปตอนที่จอดรถคือ เลยออกไปแล้ว แล้วรถแม่งออก
แล้วมันขับตาม
แล้วก็ไม่ทันเพราะว่ามีรถข้างหลังมาจอดแล้วเสียบเข้าไปเลย
อ่ารอ
ใครที่กำลังทำงี้อยู่นะขอเออคอมเมนต์เหตุผล
บอกเหตุผล อ่า
บ่อยผมกูหน่อย
บอกมาหน่อย อยากเข้าใจไม่ได้ว่าจะได้ทำตัวถูก แล้วผมเห็นทะเลาะกันบ่อยไม่ใช่หรอกบางทีอ่ะบางคนก็ก็ไปจอดรอใช่ไหมเสียบของเออ
ใช่ใช่ อ่าเลยหน้าขึ้นไปก่อน แล้วไปเปิดไฟต๊อกแต๊กไว้
และ และไอ้คันหลังมาถึงก็พอมีรถออกไอ้คันหลังก็มาเสียบเข้าไปเลย
หัวทิ่มเลย
อ่า
อย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้รู้ว่าข้างหน้าแม่งรออยู่หรือเปล่า
ใช่ โอเคก็เข้าใจว่าไอ้คันหน้าบางทีจอดเราก็ไม่รู้ว่าจอดคอยเพื่อจะจอดหรือว่าจอดเพื่อรอเพื่อน
อืม
หรือว่าจะคุยโทรศัพท์หรือยังไงกัน ขอความเห็นใจจะได้ทำตัวกันถูกใช่ไหม
มันมีแบบว่าแบบลงไปปุ๊บแล้วก็ไปยืนจองอ่ะ
อ๋อ
เออ
สไตล์ยืนจอง
มีคนกำลังจะมาไอ้เหี้ย
กูซื้อที่เรียบร้อย
เออ ตรงเหมือนตามโรงอาหาร เอาบัตรพนักงานไปวางไว้
อ่า
เอาโน่นนี่นั่นไปวางไว้นะ
อีกหน่อยถอดรองเท้าจอง
กินตรงไหนเนี่ย
ดูคลิปบางคนมันก็แบบยืนแล้วก็ถอยใจเลยแม่งก็ทะเลาะกันอีก
ถอยหลังใส่เลยอ่ะ ก็ไม่หลบเออ ไม่หลบก็ไม่หลบก็คุณไม่มีสิทธิ์จอง
โอ้ยเออ
เออ
ก็ซึ่งจริงมันก็คือมารยาทคุณก็ไม่ควรจองอ่ะ
แล้วเรา
ใช่เขาไม่รู้จริงๆว่าเขากำลังเอาเปรียบชาวบ้านอยู่
อืม
แต่เขาคิดว่าสิ่งนี้เขาทำได้
ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าก็ไม่ได้รู้ตัว
เคยเจอไหมเราอ่ะ
เคยครับ
ไหนเล่าเลย
รู้เลยเนี่ย
ที่คอนโด
อ่าเป็นไง
เหมือนจอดรถแบบไฟกระพริบอยู่
อ่า
ผมนึกว่าเขารอเพื่อน
อ่า
ผมก็เข้าไปเลย
อ๋อ ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวเสีย
บางคนก็ก็ไปจอดรอใช่ไหมพอมีรถออกไอ้คันหลังก็มาเสียบเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าไม่ได้รู้ว่าข้างหน้าแม่งรออยู่หรือเปล่า
นะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน
ผมไม่รู้เขาบีบแต่เลยเป็นเป็นเหมือนไม่พอใจ
เออ เราก็เลยถอยออก
ไม่ผมก็จอด
ก็เลยจอด
คนอย่างมึงนี่เอง
แล้วเขาก็ไปหาที่จอด
เออ
แล้วผมก็รอ
รอคุยเหรอ
ใช่
เรามีเรื่องอะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
เราไปขอโทษเขา
อ๋อ
อ๋อ ขอโทษเขามึงต้องถอยหลังตั้งแต่แรกแล้ว
นั่นแหละ เขาไม่รู้
ย่อยเจอเรื่องนี้พี่ก็เคยเจอแบบย่อยแต่พี่อีกแบบหนึ่งขับรถมาปุ๊บพี่เห็นรถรถแม่งสั่น
เป็นไง เฮ้ย
เออ
ไฮโดรลิก ไฮโดรลิก
รถมันจอดอยู่เฉยๆไฟหน้าก็ไม่ติด แต่รถมันสั่นเว้ยตกใจ
มันสั่นแบบอย่างนี้หรือว่าสั่นสั่นขึ้นขึ้นลงลง
มันขึ้นลงขึ้นลง
หรือเขาแบบอาจจะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ไงเครื่องมันเลยสั่นอย่างนั้นป่ะ
อ่า
รถมันหนาว
อ๋อ
อ๋อ
หรือว่าขับรถแล้วจอดข้างทางอะไรเงี้ยเราก็โอเคนะแต่แม่งบางทีในห้างกลางวันแสกๆอะ
อ่า อันนี้ในห้าง
ไปทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำ
อ๋อ มีอยู่คนหนึ่งเรื่องนี้เขาชอบทำแบบนี้
เออ
อยู่ในกลุ่มเราเหมือนกัน
จริงเหรอมีชื่อย่อไหม
ใครอ่ะ
ต่อเต่าต่อเต่าต่อ
ต่อเต่า
อ๋อไม่ไม่มาด้วย
เต่าต่อเต่า
สงสารรถเลยอ่ะ แล้วพี่วีเคยเจอไหม
ผมผมวะถ้า
เคยทำไหมเคยทำไหม
ถ้าเรื่อง ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคย
อ๋อ
เราจะชอบเจอรถที่มันจอดเอียงเคยเห็นไหมแล้วเราก็เลยต้องเอียงตามมันอะเสร็จแล้วพอออกมาไอ้รถที่จอดเอียงแม่งออกกลายเราเป็นคนจอด
อ่า
<laughs> ช่วยจอดให้มันตรงเส้นเถอะจะได้ไม่ต้องมีคนเดือดร้อนต่อๆกันมา
อ่า เออจริง ๆ ก็จอดแล้วหันมามองนิดนึงใช่ไหมเออรถมันอยู่ในซองเรียบร้อยไหมระยะคนข้างๆมันจอดได้ไหม
เออ นั่นแหละ ไม่นั้นแบบเขาฝากนิดนึง
ใครมีประสบการณ์อะไรแปลกๆแล้วจอดรถก็บอกกันได้นะ มาแชร์กันมาคุยกันกัน
อีกประเด็นนะทุกคนเจออยู่แล้วเรื่องเข้าเบรกมือ
เป็นยังไง เวลาจอดซ้อนใช่ปะล่ะ
ใช่จอดมาปิดหน้าเราแล้วดึงเบรกมืออะ
มันไม่ดึงแต่
อืม
อืม
เขาใส่เกียร์พีเฉย
เกียร์พีไม่ได้ดึงเบรกมือแต่ใส่เกียร์พี
เกียร์พีไป
บางห้างโชคดีมันก็จะมีรถมาเลื่อนดึงรถเข้าให้อะ
อ่าระบบยกได้
ล่าสุดนี่ไปงานคอนเสิร์ตก็เจออย่างนี้ครับ จอดรถอยู่เราอุตส่าห์จอดแบบริมถนนแล้วนะใส่คอนเสิร์ตกำลังจะกลับบ้านปุ๊บรถเรามันมีรถขวางอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว
อ่า
แม่งมีคันหนึงมาจอดอย่างนี้อีกทีนึงมีคันนี้มาจอดอย่างนี้อีกทีนึงแล้วคันหน้าแล้วคันหน้าแม่งปิดอย่างนี้เลย
อ้าว โหล้อมเลยเหรอ
คือแบบ อืม
พี่ทำไงอ่ะ
นะ
กูทำไงกูรอเป็นชั่วโมงเลย
เขาใส่เกียร์พีหรือเบรกมือไว้เลยเหรอไอ้ที่
โอ้มึงดึงทุกอย่างเลย
จริงเหรอ
อยากจะแบบพุ่งขีดใส่มันมากเลย
คุยเรื่องรถแล้วชอบหัวร้อน <laughs> แล้วแบบที่จอดรถแคบๆอย่างเงี้ย แบบทางขึ้นลานจอดรถแคบๆอย่างเงี้ย้
โอ ในกรุงเทพเยอะ
อะไรกรุงเทพอะไรกรุงเทพ
ในกรุงเทพบอกเลยว่าเยอะ มีประสบการณ์ไหมพี่
ก็มีนะ พี่เคยไปน่าจะอาคารศรีวรจักรนะของผมอะ
อ่าอันนี้ก็ไปดูของเล่นไปดูอะไรเงี้ย
มากแคบมากเออไปดูของเล่นก็ก็แคบมาก
มันมีสองอย่างคือแคบกับชัน
อ่า
ใช่ไหมทางขึ้นถ้ามันชันมากๆรถต่ำๆอะติดสเกิร์ตครืด
ชันนี้ต้องให้เจอนี่โลตัสพระรามเก้าฟอร์จูนเก่าอ่ะ
ใช่ใช่ฟอร์จูนเก่า
ขึ้นไปปุ๊บแม่งกลับรถเลย เพื่อไปรับบัตร
ใช่
ขึ้นมาโอ้โห
เออคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่า
สาวกันเหรอ
คนดีไซน์เขาคิดยังไงนะ ถ้าอย่างแบบพวกอาคารจอดรถเก่าๆยังเข้าใจได้คือรถสมัยก่อนมันจะเล็ก
เออ เออมันรถมันเล็ก
อ่าแต่สมัยใหม่รถมันมันขยายตัว
อืมผมผมมีประสบการณ์ที่ตึกเซ็นทรัลวันเมื่อก่อนไปแถวอนุสาวรีย์ก็ต้องไปจอดเซ็นทรัลวัน
เอ
ขนาดขับสวิฟนะรถเล็กนะอีโคคาร์ขึ้นไปกูยังต้องสาวสองรอบอะเดินหน้าถอยหลังมาก่อนแล้วจะไปอีกทีหนึ่งอะโอ้โห
แล้วไปเจอวันที่รถเต็มๆเงี้ยกี่ชั้นน่ะ
โอ้โห เชิญชวนเลยครับ อยากให้ไปลองเซ็นทรัลวัน
หรือมีตึกไหนก็แชร์มา
ใครมีประสบการณ์ วัดกันเลยว่าตึกจอดรถแคบๆอ่ะเออส่งแชร์หน่อยคือ
ว่าตึกไหนโหด
เออ
จริงๆมันดูไม่ยากเวลาเราไปที่แปลกๆแล้วเราเจอแบบที่จอดรถที่มันปรับเปลี่ยน
มีรอยอ่ะ มีรอย
มันจะมีร่องรอยอารยธรรมอยู่
มันจะมีรอยอยู่
เป็นรอยสีที่เขาฝากไว้ ตามขอบประตูตามตามขอบกำแพงเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ
มี มีทุกที่
อ่ะทีนี้เคยสังเกตไหมเวลาเราไปเมืองนอก บางประเทศก็แบบจอดรถเอาหน้าเข้า
อืม
บางที่อย่างบ้านเราเราต้องถอยของ
อ่า
อ่า
สองเข้า
อืม
เออบางทีเราก็รู้สึกว่าเขาเอาสะดวกมั้งเขาเอาหน้าเข้า
อืม
พี่ก็เออไม่เป็นไรนะพี่ก็ถอยหลังเขา
อืม
แม่งด่าด้วย
ใช่
จริงเหรอ
เออ
บางที่ไม่ผิดกฎหมาย
เออนี่จอดรถนะเออใช่เขาให้เอาอัน
จริงเหรอ
เพราะอะไรพี่
นี้เอา พอเอาหน้าเข้าแล้วเขาก็จะได้รถสั่นได้มั้งไม่มีใครเห็น
เฮ้ย บางประเทศเดี๋ยวบังคับให้เวลาจอดเข้าซองต้องเอาหน้ารถเข้าไปเลย
ใช่
เขาต้องมีเหตุผลแน่ๆเลย
เออ
ญี่ปุ่นก็เอาหน้าเข้าไม่ได้นะรู้สึก
อ่า
เพราะว่าเขาอยากให้แบบแสดง
อืม เห็นรถ
ถ้าเกิดมันมีอะไร
เออเดี๋ยว
ใช่ไหม
เกิดขึ้นในรถก็จะต้องเห็น
มีโจรมีขโมยมีอะไรเงี้ยมีปล้นมีจี้อันเนี้ย
อ๋อ
เพราะอย่างรถญี่ปุ่นน่ะจะบังคับเลยว่า
คือเหตุผล
ฟิล์ม
กระจกหน้ากับกระจกข้างเนี่ยห้ามติดฟิล์ม
อ่า
ใช่
ใช่
ไม่งั้นจะใสหมดเลย
ใช่ใช่
แล้วเวลาไปญี่ปุ่นร้อนไหมเวลาขี่
เออ ร้อนดิ
เหรอ
บ้านเราดิทึบหมดข้างหน้าแปดสิบข้างๆร้อย
บ้านเราหมด กลางคืนอ่ะมองไม่เห็น
มองไม่เห็น เปิดกระจกทุกทางเลย ใครมีข้อมูลหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็
แชร์มา
บอกเราได้นะเออแชร์บอกกันหน่อยส่งข้อมูลมาบอกเรา
อืม
จะได้มาอธิบายให้เข้าใจ มีเรื่องอะไรไหม
การคนพิการอย่างเช่นในปั๊ม
เออที่จอดรถคนพิการ
อ่า
ถ้าพิการจริงโอเคนะ แต่บางทีแบบจอดที่คนพิการแล้วแกล้งเดินกระเพกออกมาอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้บางห้างก็จะมีที่จอดที่เป็นแยกโซนเฉพาะผู้หญิงอย่างเงี้ยมัน
เออ
ใช่
สว่างสว่างหน่อย
เออครอบครัว
มี โซนครอบครัว
อ่า
โซนให้ผู้หญิงโดยเฉพาะอะไรเงี้
เลดี้
อ่าจอดปุ๊บแล้วก็เดินสาวแตกออกมาเลย
ย ไอ้ดอก
น่าเกลียดพี่ดอกที่จอดรถห่างไงบ้าไปแล้วอย่าทำอย่าทำที่พูดคืออย่าทำเดี๋ยวนี้มีกล้องวงจรปิดนะออกข่าวนะเออน่าเกลียดนะ
เออ ในห้างก็มีนะไอ้พวกที่มันมีไฟอะไฟ
อ่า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 
โดนหลอกบ่อยมาก เขียวไปถึงปุ๊บแม่งกั้น ตั้งกลวยไว้อืม
ก็เลยจะถามว่าตั้งไว้ทำอะไร หรืออีกอันหนึ่งที่จอดรถที่ต้องวนนานๆคนไม่จอดเนี่ยเคยเจอนานๆไหม
อ่า เชิญชวนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ก็จะย่อยนะ
เอออีกที่หนึ่ง
โอ้โหนี่ตัวหลงเลยนะ อย่างที่บอกว่าถ้าผู้ชมดูอยู่อยากจะคอมเมนต์หรือว่าแนะนำ
อืม
ปัญหาเกี่ยวกับการจอดรถแบบอื่นก็มาคอมเมนต์กันได้ หรือว่าจะดูจบแล้วจะเป็นกำลังใจพวกเราก็กดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเรานะ แล้วก็กด Subscribe ติดตามรายการ4 1 Talk พวกเรามานั่งคุยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์แหละที่ช่อง 4 1 Play ได้ทั้งทาง Facebook YouTube หรือมากกว่านั้นเป็นกำลังใจพวกเราก็ง่ายๆ กด Super Thanks กดส่งดาวอ่าหรือจะกด
ดาว
Subscribe เป็นสมาชิกรายเดือนอย่างเงี้ยถ้ามีคนมาสมัครกันเยอะเราอาจจะทำกิจกรรมพิเศษพิเศษหรือมีอะไรมาแจกให้สนุกสนุกๆกัน
อืม
พาไปปาร์ตี้พูลวิลล่า
สมัครคนแรกเลย
แต่วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ไม่มีอะไรเลยนะมึงเนี่ยเรื่องเดียวท้วน
ไอ้สัตว์ปล่อยเรื่องเดียว
พูดพูดมากกว่าเรื่องบอลอีกไอ้สัส